JK โนแนะนำให้ชมกับที่ดินราคาถูกนะคะ เป็นที่สวนค่ะแปลงนี้นะคะ อยู่หลังวัดห้วยกั้งหมู่ 6 ตำบลบ้านด่านนาขาม จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่สวนแปลงนี้นะคะ บนพื้นที่มีต้นทุเรียน 20 กว่าต้น ติดผลผลิตบ้างแล้วบางต้นนะคะ มีรองกอง มีรังสาด50 กว่าต้นค่ะ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วกว่า 30 ต้นนะคะ อยู่ห่างจากถนนดำ 100 เมตรค่ะ เจาะบ่อเรียบร้อยค่ะ มีสมุดเขียว เป็นสมุดเกษตรเล่มเขียวนะคะ ทุกท่านก็คือขึ้นทะเบียนเกษตรไว้เรียบร้อยนะคะ รถยนต์เข้าถึงสวนค่ะ เป็นที่สวนนะคะ ขนาดพื้นที่ 3 ไร่ ราคา 350,000 บาทค่ะ ท่านใดกำลังมองหาที่ดิน อยู่ที่ตำบลบ้านนาขาม จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านสามารถติดต่อนัดชมหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ